สรุปเนื้อหานิยายเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ นิยายเล่มที่ 12 part 4 ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ที่พวกรูเดียสได้ปราบไฮด้าได้สำเร็จ และเปาโลได้เข้ามาช่วยรูเดียสจนตัวเองได้ตายไป ถ้าใครยังไม่ดูสามารถกดเข้าไปที่ตัว i มุมบนได้เลยนะครับสำหรับหลายคนที่สนใจจะหาซื้อนิยายเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพมาอ่านนะครับผมได้เอาลิงก์มาจาก Shopee ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับถ้าสนใจเล่มไหนสามารถกดซื้อได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับมาต่อกันเลยดีกว่า หลังจากกลับมาจาก dungeon รูเดียสได้ฝากให้ลิเลียดูแลเซนิสเพราะเธอยังไม่ได้สติ ส่วนรูเดียสก็จะไปที่ห้องนอน เขาก็โยนทั้งคทาและอุปกรณ์ต่างๆ แล้วล้มตัวลงบนเตียง แล้วก็หลับไป วันรุ่งขึ้นรูเดียสตื่นขึ้นมา เขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย เขาเสียใจมากที่ได้เสียพ่อที่เป็นที่รัก แต่เขาก็คิดในแง่ดีว่าถึงจะเสียพ่อไป แต่ก็ยังได้แม่กลับคืนมา รูเดียสได้ไปหาลิเลีย ในตอนนี้เซนิสเหมือนจะตื่นแล้ว ตอนนั้นเวล่าก็อยู่ตรงนั้นด้วย เขาได้ไปเรียกคนอื่นๆมา เซนิสก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าที่เหม่อลอย ลิเลียเลยทักไปว่าอารุณสวัสดิ์ค่ะ คุณนาย ถึงจะผ่านไปหลายปีแล้ว แต่นี่คือนายน้อยรูเดียส ปฏิกิริยาของเซนิสนะครับ เขาตอบแค่ว่า อืม และทำสีหน้าเหม่อลอยต่อ ตอนนี้ก็รู้ได้เลยว่าเซนิสนั้นสูญเสียทุกอย่างไปแล้ว ทั้งความจำ ความรู้สติปัญญา เธอสูญเสียสิ่งจำเป็นในการเป็นมนุษย์ไปทั้งหมด หรือกลายเป็นคนพิการเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ทุกอย่างแย่ไปหมด เปาโลตายยังไม่พอ เซนิสยังเสียความทรงจำอีก รูเดียสในตอนนี้น่าสงสารสุดๆไปเลยครับ จิตใจของเขาได้แหลกสลายไปแล้ว หลังจากนั้นผ่านไปกี่วันแล้วก็ไม่รู้ รูเดียสทำแค่ตื่นแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่น ทำแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาได้ฝันเห็นเปาโลในฝันตายบ่อยมาก ตัดภาพไปที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง มีชายหญิง4คนนั่งล้อมโต๊ะ โดยจะมีกีดเอลินาลิเซ่ ล็อกซี่ ทันแฮน พวกเขากำลังพูดคุยเกี่ยวกับรูเดียส ประเด็นที่ว่าตอนนี้เปาโลก็ได้ตายไปแล้ว รูเดียสก็เสียใจมาก แล้วตอนนี้พวกเขาก็รู้ว่าเซนิสสูญเสียความทรงจำไปด้วย รูเดียสในตอนนี้อยู่ในจุดที่น่าสงสารสุดๆ เขาสูญเสียทุกอย่างไป ทุกคนก็พยายามคิดหาทางช่วยรูเดียส เอเลนาลิเซ่บอกว่าเวลาแบบนี้ต้องพาไปเที่ยวซ่อง ล็อกซี่ก็งงๆครับ จะทำแบบนั้นจริงๆหรอ เอลินาลิเซ่ตอบว่าเธอก็มีแฟนแล้วไม่สามารถทำแบบนี้เหมือนเมื่อก่อนได้ ล็อกซี่ก็เหมือนจะ get และคิดอะไรบางอย่างออก ภาพตัดไปที่ห้องของรูเดียสครับ ซึ่งเป็นตอนกลางคืน ล็อกซี่เข้ามาในห้องของรูเดียสแล้วบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย แต่รูเดียสก็บอกว่ายังไม่มีอารมณ์คุย เธอเข้าใจและบอกว่าขอโทษด้วย เธอบอกว่าเรื่องแบบนี้เธอก็เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน รูเดียสสวนกลับ พ่อแม่ของอาจารย์ก็ยังสบายดีไม่ใช่หรอ ล็อกซี่บอกว่าเขาสูญเสียพี่น้องที่เป็นนักผจญภัยไปคนหนึ่ง เธอก็พอเข้าใจความรู้สึกรูเดียสตอนนี้ดี สักพักล็อกซี่ก็เข้าไปกอดรูเดียสและบอกว่าเธอเข้าใจรูเดียส ถ้ารูเดียสเศร้าก็แบ่งปันความเศร้ากับเธอ ล็อกซี่ได้ล้มลงที่ตักของรูเดียส เธอบอกว่าเธอเคยได้ยินมาว่า ถ้าผู้ชายเศร้าแล้วได้นอนกับผู้หญิงมันจะดีขึ้น แต่ก็พูดอีกว่ารูเดียสคงไม่ชอบล็อกซี่หรอก แต่จากนั้นครับรูเดียสผลักล็อกซี่ลงบนเตียง ทุกคนคงเข้าใจกันดีใช่ไหมครับ ภาพก็เลยตัดไปที่ตอนเช้า รูเดียสได้ขอบคุณล็อกซี่ที่ช่วยเขา ทั้งสองคนก็ต่างออกมาจากห้อง แล้วตอนนี้รูเดียสก็หายแล้วนะครับ หายซะงั้นเลยไอ้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งสองได้มาเจอกับเอลินาลิเซ่พอดี เอลินาลิเซ่ก็เหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ล็อกซี่บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเอลินาลิเซ่ให้รูเดียสออกไปก่อน รูเดียสเลยจะไปหาลิเลียเพื่อไปดูอาการแม่ของเขา เมื่อรูเดียสไปหาลิเลีย เขาก็ได้ถามถึงอาการของแม่ ลิเลียบอกว่าอาการของเซนิสคือไม่มีความทรงจำแต่ร่างกายยังแข็งแรงดี ไม่มีอาการแปลกๆ ยังกินข้าวได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ปกติ ถ้ามีคนสอนเธอครั้งเดียวเธอก็ทำได้หมด รูเดียสก็สบายใจขึ้นมาบ้าง รูเดียสถามลิเลียว่าแม่ของเขาจะรักษาหายไหม ลิเลียตอบว่าคุณเอลินาลิเซ่บอกว่าคงไม่สามารถรักษาหายได้ รูเดียสถามลิเลียว่าเขาควรจะทำยังไงต่อ ลิเลียตอบเขาจะดูแลเซนิสให้เอง ให้รูเดียสไปบอกนอนและไอชาว่าเปาโลตายแล้ว รูเดียสบอกว่าเขาก็คิดจะทำแบบนั้นเช่นกัน ถึงเวลาที่ต้องจากเมืองดันเจียนลาปาร์แล้ว หลังจากช่วยแม่ออกมาได้ก็ถึงเวลากลับ ทุกคนก็ตามรูเดียสกลับไปที่เมืองเวทมนต์ชาลีอาด้วย ทางกลับทุกคนจะต้องเดินทางผ่านทะเลทราย รูเดียสถามลิเลียว่าแม่ของเขาจะเดินทางไหวไหม ลิเลียตอบว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาจะดูแลให้เอง ทุกคนเดินทางผ่านทะเลทรายไปได้ด้วยดี หลบเลี่ยงโจรได้ มีวันหนึ่งที่ต้องเดินทางผ่านทะเลทราย แล้วรูเดียสกับล็อกซี่เป็นคนเฝ้าเวร ในช่วงที่เดินทาง รูเดียสสังเกตว่าล็อกซี่ทำตัวเหมือนเป็นแฟนเขาเลย มีอะไรก็ช่วยรูเดียสอยู่ตลอด เนื่องจากรูเดียสเสียแขนซ้ายไป ทำอะไรก็ลำบาก ล็อกซี่ก็คอยช่วยตลอด เหมือนกับเป็นแขนซ้ายแทน รูเดียสเลยอยากคุยกับล็อกซี่เรื่องนี้ รูเดียสได้บอกล็อกซี่ว่าเขาได้แต่งงานแล้ว อีกไม่นานภรรยาของเขาก็จะคลอดลูก เขาไม่อยากให้ล็อกซี่ทำตัวเหมือนเป็นคนรักกัน มันคงจะไม่ดี อย่าทำแบบนี้ต่อได้ไหม รูเดียสพูดแบบลำบากใจครับ ล็อกซี่บอกว่าเธอก็รู้อยู่แล้วว่ารูเดียสมีภรรยาและกำลังจะมีลูก แต่ตอนนี้รูเดียสเพิ่งเสียมือซ้ายไป เขาก็อยากจะช่วยเหลือรูเดียส รูเดียสก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ล็อกซี่บอกว่าให้ฟังคำแก้ตัวหน่อย รูเดียสก็งงว่าล็อกซี่พูดอะไร คำแก้ตัวคืออะไร แต่รูเดียสก็ตอบไปว่าเขาเข้าใจแล้วเชิญพูดได้เลย ล็อกซี่บอกเธอตกหลุมรักรูเดียสวันที่ล็อกซี่ติดอยู่ใน dungeon เธอกำลังจะตาย แล้วรูเดียสได้มาช่วย ก็เหมือนเป็นพระเอกของเธอเลย ล็อกซี่บอกว่ารูเดียสใจร้ายเกินไปแล้ว ที่มาบอกทีหลังว่ามีภรรยาแล้วเธอก็เสียใจ รูเดียสบอกว่าถ้าอย่างนั้นในช่วงที่เดินทางให้อาจารย์ทำเหมือนเป็นคนรักกันก็ได้ แต่ล็อกซี่ก็บอกว่าไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร รูเดียสก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เอาตามที่ล็อกซี่บอกเลยรูเดียสได้พาทุกคนไปวงเวทวาร์ปที่ออสเตจใช้เดินทาง รูเดียสบอกให้ทุกคนยกเว้นเอลินาลิเซ่ปิดตา เพราะเธอเคยเห็นมาแล้ว ปิดตาไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่คนอื่นต้องปิดตาทั้งหมด เพราะรูเดียสอยากให้เป็นความลับที่สุด รูเดียสก็พาทุกคนเข้าไปในวงเวทวาร์ปแล้วก็มาถึงได้ด้วยดี ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านรูเดียสแล้ว เดินทางอีกไม่กี่วันก็คงถึง วันหนึ่งครับรูเดียสและเอลินาลิเซ่เป็นคนเฝ้ายามเอลินาลิเซ่มีเรื่องอยากจะคุยกับรูเดียส รูเดียสก็เดาว่าคงจะเป็นเรื่องที่เขาไปมีอะไรกับล็อกซี่ เพราะว่ามีซิลฟี่อยู่แล้ว แต่ดันผิดคาดครับ เอลินาลิเซ่ถามรูเดียสว่ารูเดียสไม่ใช่สาวกมิลิตใช่ไหม รูเดียสก็งงว่าทำไมถามแบบนั้น แล้วก็ตอบว่าไม่ใช่ เอลินาลิเซ่ก็บอกว่าซิลฟี่ก็ไม่ใช่สาวกมิลิกเหมือนกัน เรื่องนั้นรูเดียสก็รู้ดีอยู่แล้ว รูเดียสเริ่มงงว่าจริงๆแล้วเอลินาลิเซ่จะพูดอะไรกันแน่ เอลินาลิเซ่บอกว่าการรักคนสองคนไม่ใช่เรื่องที่ผิด ถ้ายังเอาใจใส่ทั้งคู่เท่ากัน เธอเลยบอกให้รูเดียสให้รับล็อกซี่เป็นภรรยาคนที่สองซะ เพราะเธอดูออกว่ารูเดียสก็รักล็อกซี่ รูเดียสที่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปเลย เพราะไม่คิดว่าญาติแท้ๆของซิลฟี่จะพูดแบบนี้ เอลินาลิเซ่ก็บอกว่าล็อกซี่ก็เป็นเพื่อนเขาเหมือนกัน ไม่อยากให้เธอต้องผิดหวัง เพราะว่าตอนนี้ล็อกซี่ผิดหวังมากๆ และล็อกซี่ได้บอกกับเธอว่าตอนนี้ประจำเดือนเธอไม่มา รูเดียสก็อึ้งอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายรูเดียสก็ต้องตัดสินใจ รับล็อกซี่มาเป็นภรรยาคนที่ 2 งั้นรูเดียสจะไปถามล็อกซี่ก่อนแล้วกัน เอลินาลิเซ่ก็ไปตามล็อกซี่มา ล็อกซี่ก็ได้เดินมาคนเดียว เอลินาลิเซ่ก็ไม่ได้มาด้วย ให้คุยกัน 2 คนน่าจะดีกว่า รูเดียสได้พูดว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว ภรรยาของเขาชื่อว่าซิลฟิเอตเกแลตแล้วล็อกซี่สนใจจะมาใช้นามสกุลเกแลตเหมือนเขาบ้างไหม ล็อกซี่บอกว่าขอบคุณนะที่อุตส่าห์พูดแบบนั้น แต่ถ้าทำแบบนั้นต้องให้ภรรยารูเดียสยินยอมก่อนไม่ใช่หรอ รูเดียสบอกว่าก็ต้องไปขอให้ซิลฟี่ยินยอมก่อน ล็อกซี่เลยบอกว่างั้นค่อยถามทีหลังแล้วกัน ล็อกซี่พูดด้วยสีหน้าที่รู้สึกผิดครับ แต่ก็เหมือนจะดีใจเหมือนกัน พอใกล้ถึงเมืองเวทมนต์ชาลีอา รูเดียสได้เล่าเรื่องนี้ให้ลิเลียฟัง ลิเลียก็บอกว่าเข้าใจแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเมืองเวทมนต์ชาลีอา แต่รูเดียสสังหรณ์ใจแปลกๆ เหมือนซิลฟี่จะมีอันตรายอะไรสักอย่าง เขาได้บอกกับกีดและคนอื่นๆว่าเขาจะมุ่งหน้าไปก่อน เขาได้วิ่งด้วยความเร็วสูง เมื่อมาถึงบ้านเขาได้เปิดประตูมาเจอกับไอชา ไอชาได้ถามว่าพี่กลับมาแล้วหรอ รูเดียสถามไอชาว่าปลอดภัยดีใช่ไหม ไอชาบอกว่าปลอดภัยดี ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ รูเดียสได้ถามถึงซิลฟี่ ไอชาบอกว่าซิลฟี่ก็อยู่ตรงนั้นไง รูเดียสก็มองไปที่ซิลฟี่ ตอนนี้ซิลฟี่ก็ท้องโตขึ้นมากๆเลย เขาได้เดินไปหาซิลฟี่ ซิลฟี่ก็ถามว่ารูดี้มีอะไรหรือเปล่า รูเดียสก็ถามซิลฟี่ว่าไม่เป็นไรใช่ไหม ซิลฟี่ก็บอกว่าทุกคนปลอดภัยดีนะ รูเดียสเลยถามถึงเพื่อนของเขา ลิเนีย คิป ซาโนบา เพอร์ซิน่า ทุกคนเป็นอะไรไหม ซิลฟี่ก็บอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะ สรุปคือรูเดียสคิดไปเองครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ